สวัสดีค่ะ FC ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ จะเร่งเสียงดังๆแล้วนะคะ มาแวะมาทานต้มยำไก่ด้วยกันนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้มาอร่อยด้วยกันนะคะ จะชิมดูนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ หอมอร่อยใบมะขามอ่อน แซ่บ แวะมาทานด้วยกันนะคะ จะพยายามพูดดังๆนะคะ ถ้าพูดเสียงเบาก็ขออภัยนะคะ แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ ดันดันด้วย จะขอบพระคุณอย่างมากเลยนะคะ FC ผู้น่ารักทุกท่าน แวะมาเดี๋ยวบุญส่งคนยโสก็จะแวะไปที่บ้านคุณนะคะ คุณ FC ทุกท่าน คุณน่ารักทุกท่านนะคะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ทุกอย่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี น้ำยาขนมจีนด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ทำเสร็จแล้วน้ำยาปลาทูนะคะ ใส่ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็ มาดูกัน มาชิมกัน อันนี้ก็ขนมจีนสดนะคะ บีบใหม่ๆ คั้นบีบมาใหม่ๆนะคะ ขนมจีนสด นะคะ ก็ไม่มีผักเยอะวันนี้ ไปไหนก็ไม่ได้กลัวโรคที่ไหนก็เยอะ คิดถึงบ้านก็ไม่ได้ไปบ้านเลย ก็เพราะโรคโควิดนี่แหละ ค่ะ ก็มีกินไปตามที่มีนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกท่านนะคะ ค่ะ ดูแลสุขภาพกัน ค่ะก็คงจะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ